สวัสดีค่ะ วันนี้ขวัญอยู่ที่ชุมชนบ้านเขาปิ่นทองนะคะ แล้วก็แปลงที่ดินที่ขวัญจะนำเสนอนะคะ ในเขตนี้นะคะเขาก็ทำอาชีพเกี่ยวกับการเกษตรกันซะส่วนใหญ่เลยนะคะ แล้วตรงที่ขวัญยืนอยู่เนี่ยค่ะ ด้านข้างเนี่ยค่ะ ตรงเนี้ยค่ะที่เราเห็นนี่เขาปลูกเห็ดนะคะ ตรงเนี้ยค่ะเขาก็จะทำพวกเห็ดนะคะ เป็นเห็ดนางฟ้าเห็ดภูฐานนะคะ ก็มีหลายหลังคาเรือนเลยนะคะ ที่ทำเห็ด แล้วก็บางหลังคาเรือนนะคะ ก็ยังทำอาชีพนะคะ เกี่ยวกับการปลูกผักขายนะคะ ส่งตลาดศรีเมือง อย่างพวกมะเขือพริกนะคะ หรือว่าพวกถั่วฝักยาวนะคะ อันนี้เลย นะคะในขณะนี้ที่ขวัญยืนอยู่เนี่ยค่ะ คือหน้าแปลงที่ดินที่ขวัญจะนำเสนอในวันนี้นะคะ นั่นก็คือ แปลงที่อยู่ด้านหลังของขวัญเนี่ยค่ะ แปลงนี้นะคะมีขนาดเนื้อที่2ไร่2งานนะคะ แล้วก็แปลงที่ดินตรงนี้นะคะ ก็ถือว่ามาได้อย่างสะดวกสบายด้วยนะคะ นั่นก็คือว่าอยู่ห่างจากถนนนะคะ 4,036 เนี่ยค่ะ เพียงแค่ 800 เมตรเท่านั้นนะแล้วหน้าแปลงที่ดินของเราเนี่ยนะคะ ก็ยังเป็นถนนลาดยางดำด้วยนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ เหมาะสำหรับการทำการเกษตรอย่างมากเลยนะคะ เพราะว่าลักษณะของดินนะคะ เป็นดินร่วนปนทรายนะคะ เป็นลักษณะของดินดำนะคะเกษตรเนี่ยค่ะ เหมาะกับการเกษตรมากๆเลยนะคะ คุณจะมาปลูก พืชสวนหรือว่าพืชไร่นะคะ แปลงนี้ก็ถือว่าเหมาะมากเลยค่ะแล้วก็ในพื้นที่ข้างเคียงนี้นะคะ ที่เขาทำการเกษตรกันเนี่ยนะคะ เขาก็จะขุดบ่อนะคะ ในพื้นที่ของเขาเนี่ยค่ะ ซึ่งความลึกของบ่อเนี่ยค่ะ ก็ประมาณสัก3 เมตรเนี่ยเขาก็สามารถที่จะเจอน้ำแล้วก็กักเก็บน้ำไว้ใช้ในทำการเกษตรในช่วงหน้าแล้งได้ค่ะ แล้วจุดที่ขวัญยืนอยู่นะคะ นี่ก็คือเขตที่อยู่ด้านหน้านะคะ ส่วนด้านหน้าเนี่ยค่ะ เขตจะไปจนถึงแนวรั้วลวดหนามนะคะ แล้วก็ยาวไปนะคะ ถึงด้านหลังที่เป็นต้นมะพร้าวนะคะ ทั้ง4ต้นมะพร้าวทั้ง4ต้นเนี่ยค่ะ ยังอยู่ในเขตของอยู่นะคะ แล้วจากที่เราเห็นเนี่ยค่ะ เราก็จะได้เห็นว่าด้านหลังแปลงที่ดินของเราเนี่ยก็มีเพื่อนบ้านอยู่นะคะ แล้วก็ตลอดระยะทางเนี่ยค่ะ ที่เรามองเห็นเนี่ยค่ะ ถ้าเราขับจากตรงนี้นะคะ ไปทางด้านในหมู่บ้านเนี่ยค่ะ ก็จะมีบ้านเรือนผู้คนนะคะ อยู่กันอย่างค่อนข้างเยอะเลยนะคะ แล้วก็เป็นคนที่อยู่ดั้งเดิมในหมู่บ้านนี้ด้วยนะคะ จะเห็นได้ว่าในเขตนี้นะคะ ที่เราทำการเกษตรกันเนี่ย แสดงว่ามีน้ำที่อุดมสมบูรณ์นะคะ เพราะว่าในเขตใกล้ๆเนี่ยค่ะ ก็ยังมีลำห้วยนะคะ คนในเขตนี้ค่ะ ถ้าเกิดว่าเขาสามารถปลูกเห็ดได้นะคะ เห็ดเนี่ยใช้น้ำเยอะนะคะ แล้วก็ปลูกกันหลายหลังคาได้หลายหลังคาเรือนเนี่ย แสดงว่าน้ำค่อนข้างอุดมสมบูรณ์นะคะ จากที่สอบถามชาวบ้านนะคะ เขาจะบอกว่าใครที่ทำการเกษตรในเขตนี้นะคะ เขาก็จะขุดดินนะคะ เป็น ในบ่อของตัวเองเนี่ยค่ะเพื่อกักเก็บน้ำเอาไว้ใช้ในหน้าแล้งได้เพราะฉะนั้นในเขตนี้นะคะนอกจากดินดีแล้วก็น่าจะ น้ำที่อุดมสมบูรณ์ด้วยนะคะก็เลยทำให้การเกษตรที่เนี่ยค่ะถือว่า โอเคมากเลยค่ะ แล้วก็ความสะดวกสบายของในชุมชนนี้นะคะเรื่องอาหารการกินนะคะก็ถือว่าอุดมสมบูรณ์นะคะเพราะว่าจากตรงนี้นะคะก็จะมีตลาดนัดเนี่ยค่ะเกิดขึ้นในชุมชนนะคะอยู่หลายตลาดนัดอย่างที่เราเห็นชัดๆเลยนะคะก็คือตลาดนัดของชุมชนบ้านเขาปิ่นทองนะคะอันนี้ก็จะมีตลาดนัดหลายวันแล้วก็ถือเป็นตลาดนัดใหญ่นะคะของกินของใช้ ของสดอะไรต่างๆเนี่ยค่ะตลาดนัดนี้นะคะถือว่าครบสมบูรณ์นะคะ แล้วก็ห่างจากเราเนี่ยค่ะแค่ประมาณสัก1กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ ห่างจากถนนเส้น 4036 เนี่ยค่ะซึ่งเป็นถนนหลักเนี่ยเพียง800 เมตรห่างจากอบต.ปากช่องเนี่ยค่ะก็คือ 1.6 กิโลเมตรเองค่ะห่างจากสวนสัตว์เขาประทับช้างเนี่ยค่ะก็เพียงแค่6กิโลเมตรนะคะแล้วก็เกิดว่าใครมาจากราชบุรีนะคะก็วัดจากแยกเจดีย์หักนะคะห่างจากที่นี่ค่ะ25กิโลเมตรนะคะแล้วก็เกิดว่าใครที่เดินทางจากกรุงเทพนะคะมาที่นี่ก็แค่100กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ สำหรับแปลงที่ดินแปลงนี้นะคะก็จะมีรูปร่างเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะมีความสวยงามเลยนะคะแล้วก็หน้าแปลงที่ดินเนี่ยค่ะก็หันไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ก็ยังติดกับถนนลาดยางดำนะคะมีความกว้างอยู่ที่34เมตรนะคะแล้วก็ความลึกโดยประมาณนะคะก็อยู่ที่110เมตรค่ะ เนื้อที่ดินแปลงนี้นะคะมีขนาดเนื้อที่อยู่ที่2ไร่2งาน20ตารางวานะคะราคาขายเนี่ยค่ะเพียงไร่ละ
450,000 บาท
หากใครที่สนใจนะคะสามารถเข้ามา นัดชมนะคะเดี๋ยวเราพาชมพาดูชี้ขอบเขตนะคะ หากใครที่สนใจที่ดินแปลงนี้นะคะสามารถสอบถามมาได้ที่เบอร์ของทีมงานเราเลยนะคะ เบอร์ของคุณณัฐชนนท์ก่อนเลยค่ะ 0922635563 แล้วก็เบอร์ของทีมงานที่ขึ้นอยู่ใต้ล่างคลิปนี้นะคะหากใครนะคะที่ต้องการที่ว่าจะทักไลน์นะคะดูภาพดูอะไรเพิ่มเติมนะคะก็สามารถสแกนไลน์นะคะซึ่งเป็น QR code ที่ขึ้นอยู่นะคะสามารถสแกนไลน์เป็นเพื่อนกันนะคะหรือว่าจะโทรเข้ามาสอบถามก็ได้นะคะสำหรับคลิปนี้นะขวัญนะคะแล้วก็ทีมงานขอฝากกดไลค์กดแชร์นะคะให้กำลังใจนะคะ วันนี้ขวัญและทีมงานขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย